ชาวราศีกุมภ์ครับ ตอนนี้นะฮะสังเกตไหมฮะรอบตัวเรามีแต่ปัญหานะครับ ทั้งเรื่องงานบางคนเรื่องเงินนะฮะบางคนเรื่องบ้านเมืองนะครับเห็นไหมมันมีดาวดวงหนึ่งนะครับที่เป็นอุปสรรคนะครับใน เรื่องของชีวิตของแต่ละคนคือดาวเสาร์นะฮะเราตอนนี้ดาวเสาร์โคจรวิปริตอยู่นะครับฉะนั้นนะครับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาว ที่ตอนนี้จะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองของเรานะครับเพราะดาวเสาร์ตอนนี้โคจรตำแหน่งกลุ่มพระเพื่อนๆฟังคลิปฟังภาษาดาวทั่วไปก่อนนะครับฉะนั้นผมจะมีบทสรุปในแต่ละข้อให้เพื่อนๆได้ยินว่าเออต้องระมัดระวังเรื่องอะไรต้องชะลอเรื่องอะไรนะครับ แต่ไอ้เรื่องดีๆเรื่องอะไรพวกนี้นะครับเราเอาไว้ก่อนนะฮะเราเอาเรื่องที่ต้องระวังก่อนเราจะได้ เตรียมป้องกันผ่อนหนักเป็นเบาได้นะฮะเรารู้ดวงทุกเรารู้ดาวทุกข้อนะครับของวันนี้ แทนที่จะเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเรื่องมันอาจจะเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหมันก็โล่งโปร่งใจเยอะถูกไหมครับ เรารู้เพื่อระวังนะฮะอย่าไปตื่นตระหนกตกใจนะครับเราป้องกันได้ทันครับเพราะเรารู้ดวงก่อนล่วงหน้า ข้อแรกครับ มันจะมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันนะครับเพื่อนๆครับรายจ่ายปุบปับฉับพลันรายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่มองไม่เห็นรายจ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามาครับฉะนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังข้อแรกนะฮะมันเป็นรายจ่ายที่อยู่เรียกว่า อ้าวค่าอะไรก็ไม่รู้โผล่มานะฮะบินค่านู่นค่านี่มาเฉยเลยนะฮะหรือหนี้สินเก่านะฮะบางคนอาจจะเป็นรับปากอะไรกับใครไว้ต้องใช้ต้องชำระต้องจ่ายถึงเวลาพอดีอะไรเงี้ยนะอ่าเห็นไหมมันเป็น รายจ่ายที่ เราบางทีเราก็รู้ลึกๆนะฮะแต่ว่า บางทีก็ทำลืมบ้างหรือบางทีก็จะมีเหตุให้แบบเออค่าใช้จ่ายที่เรา ไม่ได้เตรียมการไว้นะฮะมันก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะครับโอเคนะฮะ ประการต่อมาครับมุมดาวถ้าเป็นเออแต่บอกกันนะฮะว่าค่าใช้จ่ายบางอย่างของบางอย่างเสียหายแตกหักร้าวพังมันก็เลยต้องซ่อมหรือต้องซื้อไปนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ เราเตรียมตัวล่วงหน้าเราจะมีทางแก้ทางออกนะครับ ข้อสองครับ ในช่วงนี้นะฮะระวังคนเลื่อนนัดในการชำระเงิน หรือบางทีมีคนกู้ยืมนะฮะเราก็ เออหลุดปากไปนะฮะดันรับปากจะให้ เนี่ยเรารู้ดวงล่วงหน้าก็คือเราก็จะได้อ่าปากหนักๆหน่อยนะ ยังไม่ต้องพูดนะอ่าหรือว่า safe safe นะครับเงินทองเอาไว้ก่อนนะอ่าฉะนั้นเนี่ยเรารู้ดวงนะครับต้องระวังเรื่องของ รายจ่ายอาจจะโดนเลื่อนนะฮะหรือว่าบางแหล่งอาจจะ สะดุดนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะฮะ หรือมีคนกู้ยืมนะครับมันจะมีเหตุให้ มีการกระทบเรื่องของเงินทองเรานั่นแหละนะครับบางทีอาจจะเป็นเรื่องของ ของนะครับเรียกว่าเราไม่คิดว่าจะต้องจ่ายต้องไปจ่ายแทนใครหรือมีคนบอกขอให้เราจ่ายไปก่อนแล้วเดี๋ยว ถึงเวลาเดี๋ยวเอาตังค์ให้อะไรเงี้ยอื่นนี่ต้องระวังนะฮะเรื่องมุกเดิมๆนั่นแหละแต่มันก็ ตกคนได้หลายคนกันนะ ออกไปก่อนนะเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวเอาเงินมาคืนต้องระวังนะครับหรือยืมโดยตรงต้องระวัง โอเคนะครับคือแล้วก็ เตรียมแผนสำรองถ้าอยู่เขามีใครนะครับอยู่ก็ทำการไม่จ่ายตังเราตามเวลากำหนดนะฮะ อันนี้เรารู้ดวงล่วงหน้าจะเตรียมแผนสำรองนะครับเก็บเก็บกักหรือว่าจะต้องคุยตกลงว่า ทำงานแล้วเงินต้องเป๊ะๆนะไม่เป๊ะๆไม่ได้นะอะไรอย่างนี้นะครับโอเคนะครับ การต่อมาครับ มันเป็น เรื่องของต้องบอกว่า เงินนะครับมาเรื่องเงินนะฮะ ช่วงนี้นะครับซื้อของนะฮะระวังได้ของที่มีตำหนิ ซื้อของระวังได้ของที่แบบมีปัญหานะครับหรือซื้อของซื้อของระวังได้ของที่ มันแพงกว่าร้านอื่นนะฮะฉะนั้นอ่าแปลว่าเรารู้ดวงแล้วนะ ก่อนจะช็อปก่อนจะซื้อก่อนจะใช้ก่อนจะ F ก่อนจะ เรียกว่าเข้าไปออนไลน์นะฮะเช็คร้านดีๆนะหรือก็เลือกร้านเป็นพิเศษหน่อยนะครับไม่ใช่ดูแต่ราคาถูกที่สุดอย่างเดียวนะครับบางทีถูกที่สุดเนี่ย ไปดูในคอมเมนต์นะโอ้โหคนด่ากันเลยนะฮะคือลืมดูนะฮะมันแบบพวกมิจฉาชีพมาฉะนั้นอะไรก็ตามเนี่ยผมมองว่าเรื่องการชอบการใช้การหมุนนะฮะหรือว่าค่าใช้จ่ายจุกจิกเราเนี่ยครับมันมาฉะนั้นถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าเราจะได้เออเตรียมพร้อมในเรื่องการซื้อนะเลือกร้านชัวร์ๆนะ หรือว่าจะใช้ใครไปซื้ออะไรแทนก็ต้องแบบ ระบุให้ชัดเจนนะไม่งั้นเขาอาจจะซื้อของพลาดนะเห็นไหมนี่เรารู้ดวงกันนะครับ การต่อมานะฮะ มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องคนใกล้ตัวนะครับอืม มีเรียกว่า ปิดบังบางอย่างนะที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะฮะบางทีเขาก็ห่วง ว่าเราจะกลัวว่าค่าใช้จ่ายหรือสภาพคล่องตอนนี้ของบ้านของครอบครัวไม่ค่อยดีนะนะครับเขาก็กลัวเราแสดงว่าเออมันมี สัญญาณบางอย่างบอกนะว่า เรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าการจับจ่ายใช้สอยนะฮะหรือว่าเงินทองของบ้านครอบครัว มันเริ่มเริ่มตึงๆนะฮะ เมื่อเรารู้เนี่ยเออบางทีเราก็ซื้อของเห็นก็ซุดมันมี คุณพ่อคุณแม่นะฮะเออเขาก็ใช้จ่ายได้ตามปกตินะเขาก็ให้ตังค์ตามปกติแท้จริงโอ้โห เรียกว่าไปกู้มาก็เยอะนะฮะกลายเป็นลูกก็ไม่รู้นะครับชอบเหมือนเดิมนะครับแท้จริงมันไม่เหมือนเดิมนะฮะอันนี้คือสิ่งต้องระวังแปลว่า มันมีอะไรที่ปกปิดซ่อนเร้นเรื่องของเงินทองอยู่นะครับฉะนั้นเพื่อนๆเรารู้ดวงล่วงหน้า เราก็ได้เตรียมแผนสำรองนะครับใครที่เป็นลูกหรือว่าใครที่ มีคนช่วยเหลือดูแลเรื่องเงินทองก็จะรู้ว่าโอเคช่วงนี้เขาอาจจะตึงๆแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกเลยเราฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ เนี่ยเรารู้ดวงเตรียมป้องกันไว้นะอ่าหรือว่าเก็บเก็บกักกักเงินนะครับในส่วนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับอันนี้มีข้อดีนะฮะเออมันก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับ ใดๆก็ตามนะครับ ดาวถึงดาวเสาร์นะฮะจะโคจรวิปริตนะครับมันมีเงินฟลุกๆเข้ามานะฮะ แบบไม่คิดว่าจะได้ได้เฉยเลยเออแปลกดีนะ แต่ที่คาดหวังก็ไม่ค่อยได้สังเกตไหมไอ้ดาววิปริตนะฮะมันมีอะไรนัยยะว่า มันคือความผันผวนความไม่แน่นอนนะฮะ ฉะนั้นถ้าเราต้องการให้มันแน่นอนมันจะไม่แน่นอนเหมือนอย่างที่บอกเขาเงินอยู่ๆก็มีการเลื่อน แต่เออไม่คิดอะไรละอยู่ๆก็มีเงินเข้ามาเอาเฉยเลยนะฮะ แสดงว่าเออมันมีอะไรฟลุกๆแปลว่าเราใช้ชีวิตตามปกตินะครับ แต่อยู่ๆมันจะมีเหตุให้ได้เงินพิเศษ หรือมีเหตุให้ได้รับที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นนะครับมันก็ชื่นใจใจฟูนะครับสุดท้ายครับ ช่วงนี้ระวังป่วยเรื่องของการเจ็บคอนะฮะร้อนในครับ ฟันนะครับมีปัญหาเรื่องฟันนะครับหรือว่าระบบ จะเรียกว่า เหมือนกับ คอนะฮะเจ็บคอ คออักเสบนะฮะอะไรเกี่ยวข้องกับคอเกี่ยวข้องกับช่องปากนะครับร้อนใน ปวดฟันเสียวฟันอ่าเนี่ยคือตำแหน่งเนี้ยครับต้องระวังนะครับ โอเคนะฮะอ่านี่คือเรื่องราว ที่ต้องระวังเออแต่ว่าไปนะครับมันก็มีนะฮะทางแก้ทางออกก็เรียกว่าช่วงนี้พยายาม วางแผนเรื่องการเงินดีๆนะครับ จะใช้ไว้วานใครต้องดูแลดีๆ หรือจะ ให้ใครถือเงินอันนี้ต้อง save save ตัวเองนะฮะแล้วก็จะจับจ่ายใช้สอยนะครับอะไรก็ตามให้รู้ว่า มันอาจจะมีเรื่องอะไรที่แบบตึงๆเรื่องเงินทองหรือการหมุนเงินในบ้านครอบครัวเราจะได้รู้โอ้ช่วงนี้ก็ช่วย save save คนในบ้านหน่อยเนาะโอเคนะครับประมาณนี้ครับขอให้โชคดีครับเรื่องดีๆมีแหละนะฮะเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟัง แต่ว่าดาวเสาร์โคจรวิปริตมันมักจะมีเรื่องอะไรวุ่นๆก่อนเนาะ โอเคครับแต่ดีมีโชคฟลุกๆนะฮะเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ